โอเคนะครับ มาดูมุ้งจีบแบบที่สามกันนะฮะ มุ้งจีบแบบที่สามเนี่ยจะเป็นมุ้งจีบแบบ บานอิสระนะครับ บานแยกอิสระนะครับ ใส่สำหรับประตูหรือหน้าต่างก็ดีนะฮะ ได้หมดเลยครับ ประตูก็ได้หน้าต่างก็ได้นะครับ มาดูบานแยกอิสระช่างยังไงกันนะฮะ นะครับผม นี่ครับ นี่ฮะ นะครับเขาจะมีสองมือจับนะฮะเขาจะเอาไปเก็บฝั่งไหนก็ได้นะครับเก็บฝั่งนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปเก็บฝั่งนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกางเป็นมุ้งกันยุงเลยก็ได้ครับ นี่คือเขาจะมีสองมือจับ นะฮะสองหัวจ่ายนะฮะเก็บผ้ามุ้งนะฮะแล้วก็จะเป็นมุ้งลวดจีบกันยุงนะฮะนะครับ เหมาะสำหรับอ่าประเภทที่แบบ บาน บานเลื่อนประตูหรือบานเลื่อนหน้าต่าง เป็นบานสลับ บานสลับเลื่อนสลับที่บ้านลูกค้านะฮะมันจะมีกรล็อกอยู่ตรงขอบนะฮะกรล็อกบานเลื่อนสลับนะฮะตรงขอบ <coughs> ถ้าติดมุ้งจีบเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ บังตัวล็อก กรบ้านลูกค้านะครับ ถ้าเป็นเป็นมุ้งจีบแบบไม่อิสระนะ มันจะบังอยู่ข้างหนึ่งนะฮะเราก็เลยคิดค้นให้มันเป็นแบบว่าไม่ต้องบัง เปิดออกแล้วสับล็อก สับล็อกแล้วก็ปิดก่อน <coughs> ปิดมาสับล็อกก่อนแล้วก็ปิดก่อน นี่ฮะเหมาะมากเลยครับสำหรับมุ้งลวดจีบแบบที่สามมุ้งลวดจีบรางเตี้ยแบบบานอิสระนะครับ หรือว่าบานฟรีสไตล์นะฮะสำเนียงไม่ค่อยได้นะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษหน่อยนึงนะฮะฟรีสไตล์ นะฮะ <coughs> นี่ครับนี่ครับรางข้างล่างจะเตี้ยๆหน่อยนะครับ ครับสวยงาม ไปดูรุ่นต่อไปกัน